วิตามินแห่งความรัก คือยาถอนพิษ จากความเจ็บปวด
เอาละครับ ก็วันนี้มาอยู่ผมกับเกม Roblox นะครับ กับเกมการร่อนแร่นะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ easy เลยนะครับ ก็แค่ค้างปล่อย ทีนี้ต้องปล่อยโดนเส้นเขียวนะ ผมโดนบ้างไม่โดนบ้าง ส่วนใหญ่จะไม่โดนเท่าไหร่ โอเค อันนี้ผมได้ทำการอัปเกรดกระทะไปครั้งหนึ่งมั้ง ก็เลยกลายเป็นทับยี่สิบนะ ที่ตัวเราสามารถเก็บได้ห้าร้อยชิ้น เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปทำการร่อนแร่ที่น้ำ ร่อนแร่อย่างนี้เลย จิ้ม มันก็จะร่อนร่อนร่อนขึ้นอยู่กับดวงล้วนเลย ตอนนี้ผมมีคูณสี่ในเรื่องโชคลาภ แต่ quest ยังไม่เสร็จเลย quest แรกอะค่อนข้างนานอยู่สำหรับการ เอ่อ ได้ของครบนะ จริงๆผมได้แพลทินัมแปดชิ้นแล้ว เอ้ย เก้าชิ้นแล้ว แต่มันก็ขึ้นแค่เจ็ด ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเนาะ ทำไม ชายหาดฝั่งนู้นเราไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าพวกผมไม่แข็งแกร่งพอ ใช่ มันช่างโหดร้ายมากเลยนะ เราต้องอัปเกรดพวกอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะสองขั้นนะมั้ง ไอ้เยี่ยมเยี่ยมที่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้แร่หรือเปล่า อาจจะเป็นแร่ดีก็ได้เนี่ย อย่างทุเรียนเลย อันเนี้ย ยิ่งกระทะใหญ่มาก เก็บได้มากเท่าไหร่ก็น่าจะยิ่งได้ของดีเท่านั้น พลั่วก็เช่นกัน น่าจะขุดได้ลึกขึ้น และเราสามารถเอาของพวกนี้ไปทำการคราฟได้ด้วยเว้ย คราฟ คราฟเนี่ยเป็นพวกแบบดวงดีขึ้นอะไร ผมได้แหวนมาอันหนึ่ง แหวนก็จะได้โชคลาภ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดเจ็ด อะไรพวกเนี้ย ก็ต้องหาแร่มา พร้อมกับเงินในจำนวนนั้น อันนี้โชคลาภความแข็งแกร่งนะ ก็จะมีนู่นนี่นั่นโน่น แล้วก็มาขายให้กับคนนี้ ผมพยายามเก็บเงินให้ได้ สองหมื่นห้าพัน อยู่ เพื่อจะได้ซื้อพลั่วใหม่ โอ้โห อีกนิดก็ สองหมื่นห้าพัน ละ ยังจะกักไว้อีก บ้าบอที่สุด อันนี้ก็คือรางน้ำของผมนะครับ มันก็จะร่อนแร่อัตโนมัติให้ ห้าพัน บาท แต่แร่ที่ได้มาก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าไม่มี มันมีเพื่อนช่วยเล่นคนหนึ่งอะ มันเก็บได้สามสิบชิ้นอะนะ บางทีก็เร็วๆ บางทีก็ช้าๆ กะไม่ถูกว่ะ จังหวะ ล่อนเข้าไป ล่อน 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 ขอสองหมื่นห้าพันผมหน่อย ผมอยากซื้อพวกใหม่แล้ว ล่อนเข้าไป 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 เอ้ย ขึ้นมา แปดละ ทั้งที่เราเจอสองอัน สงสัยมันนับต่อหนึ่งครั้งบางที่เจอ หรือเกมอาจจะบั๊กที่ผมเจอก่อนหน้านี้ไม่ได้ เอาไปร่อนน้ำเหมือนเดิม แพลตินัม อ๋อ เจอแพลตินัมนี่หว่า ไม่ใช่ไทเทเนียม อ่านผิดขั้น เอ๊ะ หรือว่า เอ๊ะ ก็อ่านถูกแล้วนี่หว่า ตอนแรกมันขึ้นไทเทเนียม แต่ตอนนี้ไปกลายเป็นแพลตินัม อ่ะ งงเลย เกม Roblox หลายเกมนะครับ ส่วนใหญ่มันจะบั๊ก บั๊กอะไรก็ไม่รู้ เล่นๆอยู่บั๊ก เกมนี้ก็เป็นบั๊กอยู่ละครั้งหนึ่ง ก่อนหน้าจะอัดนี่ผมออกเข้าใหม่ไปแล้วนะ หล่อนเข้าไป หล่อนเข้าไป จริงก็ได้แล้วล่ะ สองหมื่นห้าพัน ผมคิดว่า แต่เผื่อโอกาสจะได้เจอแพลตินัมไง อาจจะได้แบบ สองหมื่นห้าพัน พร้อม อี เอ็กซ์ พี ด้วยอะไรงั้น เหมือนแพลตินัมจะหายากว่ะ แป๊บ ไปขายดีกว่า ขอพวกใหม่ผมนะ อาจจะเป็นเพราะพวกไม่ดี คนเล่นเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อย โอเค ปลดล็อกพวกได้ละ สามหมื่นสอง เจ็ดหมื่นห้า แสนสาม เพิ่มความเร็วในการขุดกับขุดน่าจะขุดได้ลึกลง นะ หรือเปล่า ไม่รู้ มั่ว แป้ง แป้ง อ่า ลืมร่อน ลืมร่อน ผมชอบลืมอย่างนี้ตลอดอะ ชอบเดินไป <laughs> คุณภาพ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา แสดงว่ายิ่งพูดดี คุณภาพ ไอสิ่งที่เราขุดพบยิ่งดี ราคาจะก็ยิ่งสูง คิดว่านะ ไม่รู้มั่วเหมือนกัน นี่ไง เจอเมทิส อ้าว ต้องการแพลตินัม เอ้ย นี่ไง ได้แพลตินัมมาอันหนึ่งด้วย ไอ้เหล็กครั้งเดียว อีกครั้งเดียวผมก็จะได้นะละ ขอเก็บลังน้ำก่อน ปั๊บ ได้อะไรมา ได้เมทิส วาง อุ้ย ลืม คนเพียบเลย เดี๋ยวลองไปขุดฝั่งนู้นมั่ง แต่ขอล้างก่อน ไม่รู้ขุดได้ยังพวกอันเนี้ย เอาว่ะ ทุเรียนมาอีกแล้ว ขอสองหมื่นห้าผมหน่อยได้ไหมแพลตินัมโผล่มาเถอะ โอ้ amethyst โผล่มาวะ เราสามารถไปขุดด้านนี้ได้ยังไง เฮ้ย ได้แล้ว เจ๋ง ขุดไม่ได้ดิ เดินกลับไป มันอยู่ที่พั่วเว้ย แล้วก็ร่อนน้ำ มันจะได้แร่อะไรอะแร่ใหม่ปะ หรือว่าไม่มีอะไรเลย แพลตินัม มาแล้ว โอ้โห แพลตินัมรัวเลย โอ้โห อะไรขนาดนั้น หาแค่อันเดียวมาเป็นสิบ บ้าเลย เอาว่ะ ปลดล็อก quest ไปแล้ว ไปคุยกับจอห์น เพื่อเอาเงิน สองหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย หรือ สี่สิบ ก็ไม่รู้ จอห์น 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 คือคนนี้ จอห์นชาวไร่ นี่ไง เป็นเลเวลเจ็ดละ อย่าลืมใส่แหวนใหม่ของคุณอาฮะ ให้แหวนมา ให้แหวนมาทำไม มีแล้ว อ๋อ ต้องใส่อยู่ตรงนี้ด้วย จอห์นมีอะไรให้ค้นหาแร่ต่างๆและแร่ต่างๆ โอเค ขุดดินจำนวนด้วยเรานั้นต้องใช้ที่ขุดขนาดใหญ่รถฮะรถขุดอ่ะ ซื้อมาแล้ว อุปกรณ์ ถ้าเราซื้อนี้เพิ่มรางน้ำเพิ่มเราจะเก็บแร่ได้หลายอันเลยใช่ไหมโอ้แสน โอ้หกแสนห้า ตายแล้ว ซื้อที่อันวะโอ้แม่งซื้อได้อันเดียว เกินไป ซื้อได้อันเดียว เหมือนไอ้ตัวนี้จะหารูบี้เลยอะไรก็ไม่รู้อะนี่ไงต้องการรูบี้ ยังไม่เจอเลยรูบี้อะต้องเอารูบี้มาให้มัน แพลตินัมยี่สิบ ไทเทเนียมห้า โทพาสหนึ่งโอ้เร็วเกิน เร็วเกิน อยู่ดีก็เร็ว มา ปัง ยืนทำอะไรอ่ะตัว <laughs> ชื่อพิกกี้ อุ้ย มาว่ะ ทองไหมเนี่ย ก้อนมาเริ่มเลย ทองไหม ก้อนใหญ่มาก โอ้ ทอง โอเค เฮ้ยที่น้ำได้น้อยป่ะนะ สิ่งทองเราไม่ค่อยอยากได้แต่ยังได้ ทำไมโชคเรามันตกอ่ะ โชคเราจากสี่กลายเป็นสองจุดสองเฉย What มันเกิดอะไรขึ้นกับโชคของเรา ตอนแรกอยากได้ตังค์ตอนนี้ไม่อยากได้แล้ว ตอนนี้มันรวยแล้ว สามหมื่นสอง เอาว่าแพลทินัมมาละ ไทเทเนียมก็มา ปั๊ม โทปาสจะไม่โผล่เลย แต่ฝั่งนู้นโผล่นะ โทปาสโผล่บ่อยมากเลย แต่ฝั่งนี้ไม่มี ทองมาละ สองก้อนเลย สามเลย อ่ะ สี่เลย อ่ะ ไอ้โทปาสมาละ เป็นญาติเดียวกับโทนับ <laughs> ถ้าเราได้รอบนี้ได้หกหมื่นเลยอะ อย่างสุด ขอไปที่น้ำแบบรอบแรกได้ไหม เยอะๆอะ ปัง ล้างน้ำหน่อย ได้ทองอะ สองก้อนละ ติดอยู่ปลายนิ้วโป้ง แพลตินัมมาละ กี่ก้อน สองก้อน น้อยไป ขอมากกว่านี้หน่อยดี น้อยเกิน ทองสามก้อน โห เต็มเนื้อเต็มตัวของ ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ล้างน้ำ ขอแพลตินัมหน่อยครับ ไทเทเนียมก็ได้ จะบอกว่ามีก้อนเดียวนะ เอ้ย ทองก็มาว่ะ ไม่ได้อยากได้ทอง ไทเทเนียม โอเค มาละ โห สามก้อน ขุดตั้งนาน ได้สามก้อน ถ้าเราไม่อัพที่ขุดอะ คือขุดยี่สิบครั้งแล้วนะเว้ย <laughs> ขอเงินให้ผมหน่อย หกหมื่น เอาว่า มาแล้ว ไทเทเนียม ไทเทเนียม ทองก็มา เหมือนฝั่งนี้จะมีแค่สามสี่แร่ แต่ฝั่งนู้นมีทุกแร่เลย แกล้งขอไทเทเนียม อีกสิบเอ็ดอันเอง สิบเอ็ดอันให้ไม่ได้หรอ สิบเอ็ดอันเอง ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าดีเยี่ยมคือมันได้อะไร น่าจะเกี่ยวกับ เพราะว่าขุดแบบไม่ดีเยี่ยมมันก็ได้ของดีเหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือว่ากระทะเราอาจจะเต็มช้า ถ้าเราขุดแบบ เฮ้ย เนี่ยรูบี้ เอาว่ารูบี้มาแล้วเดี๋ยวไปขายก่อนได้กี่บาทวะ รูบี้ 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 สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะผมบอกเลย มาแล้วมีอุปกรณ์รูบี้ขาย แต่ไม่มีใครมีรูบี้ให้ฉันใช้ พวกมันไม่น่าจะหายากขนาดนั้นใช่ไหม หาได้ หาให้แล้วด้วย นำรูบี้ไปให้ผู้ซื้อขาย เจอแล้ว กรุณาถือขึ้นแล้วให้ฉันดู นี่ เม็ดเท่าขี้ตา โอ้ห้าหมื่นห้า โคตรสุด ห้าหมื่นห้าเลยนะเว้ย เอาว่ากระทะ สนทนาแมวด้วย โอเค นายคือแมวจริงๆด้วย เราสามารถซื้อนี้ได้ห้าหมื่นห้ามาดิครับ มาแล้วกระทะขั้นสุดท้าย ไม่รู้ฝั่งโน้นมีกระทะขายหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยมีเท่าเนี้ย อันไหนคือของเราวะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ ของเราอันไหนวะ ชิบหาย จำไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ของเราอันไหนอะ อันนี้ปะ ตายแล้ว กูเก็บผิดอันอะ ใช่ แม่งอันนี้จริงๆด้วย เดี๋ยวต้องวางใหม่ คิดเวลาใหม่อีกแล้ว เอาวะ โอ้โห สีสวย บาทเจ็ดสามสิบครั้ง ร่อนกันมือหงิกละ เพราะต้องคลิกสามสิบทีในการร่อน ใครเล่นมือถือก็หน้าจอน่าจะแตกเลย จิ้มสามสิบที <laughs> โอเค ร่อนก็ร่อน เฮ้ย มีการกระโดดข้ามขั้นไว้ต้องจิ้มสามสิบที มีอะไรจะเนี่ย ฮะ ขุดไปตั้งนาน ได้โทปาสอันเดียวเลยนะ โอ้ ได้ของห่วยๆ มาขุดมาขุดมา แป้ง ป่องแป้ง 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 ขอไปที่น้ำหน่อย ขาดอีกแปดอันเอง ยิ่งเราขุดได้บ่อย ยิ่ง ยิ่งได้ค่าความโชคดีเพิ่มนี่หว่า ถ้าเราขุดเยี่ยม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 อ่ะ เออ แพลทินัมมาละ สองอัน สาม เอาดิ แป๊บ อีกห้าอันเอง พยายามจะให้เยี่ยมทุกครั้งแล้วกัน ถ้ามันแบบได้โชคดีขนาดเนี้ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย นั่นแหละ โชคยัง สี่จุดสอง เหมือนเดิม ทองมาอีกแล้ว อ่า มาแล้ว แพลตินัม ถ้าเราขาดอีกสามอัน เอาว่ะ มาขุดเรื่อยๆเลย แป้ง แป้ง เต็ม ล่อน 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 ปวดนิ้ว ไม่ใช่หรอ <laughs> ที่ผม ที่ผมดูช้าๆนะ ผมปวดนิ้ว เอาว่ะ แพลตินัมก็มา อันเดียว ตั้งอันหนึ่ง โอ้โห ตั้งอันหนึ่งแน่ เราเลเวลเจ็ดแล้วมันขึ้นบนชื่อบนหัวเราว่าอะไรอ่ะ คนอื่นมันจะเป็นผู้ฝึกหัดกันอ่ะ ขอแพลตินัม สองอัน สองอัน สองอันหนึ่ง สองอัน มาแล้วหนึ่งอัน ขออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ได้ปะเนี่ย ขอเงินผมหน่อย หกหมื่นห้า เอ้ย หกหมื่นแล้วนะเว้ย โห ได้อันเดียว อ้าว พลาด นิ้วชอบลั่นไม่ใช่หรอ แป้ง แป้ง อ้าว โห อันเดียวก็อย่างจะนะ มาแล้ว ได้แล้ว แพลตินัม นี่เลย สองอัน รูบี้ก็มาว่ะ เดี๋ยวรูบี้ไปขาย โห รูบี้ก้อน ก้อนเริ่ม ได้เพลินด้วย แต่ว่ารูบี้ ถือรูบี้เลย ก้อนใหญ่กว่าเดิมหน่อย แหวนแล้วดูลอยๆนะ มา รูบี้ก็มีเว้ย ไอ้มีคนมีรูบี้ขายด้วย เออ เจอแล้วอันหนึ่งอ่ะ อืม ใช่ใช่ ก็ถืออยู่นี่ไง อ่ะ ไม่ต้องการมรกตอีกชิบหาย ไม่เอารูบี้แล้วเหรอ เออ ไม่มีมรกตอ่ะ มีไพลินอ่ะ ไม่ต้องการมรกตวะ ไม่ต้องการรูบี้แล้ว อืม บ้าบอที่สุดเลยนะ ขายให้ใครวะ ล็อกได้ไหมเนี่ย เออกระเป๋า ของที่มีมูลค่าทั้งหมดของประเภทนี้ มรไพลินได้สามพันกว่า โอ้โห เก้าหมื่นกว่า เชี่ย <laughs> พั่วเจ็ดหมื่นห้า หรือจะไปซื้อรางนั้นก็ได้ ตอนนี้เรามีแสน โหรางแม่งแสนหนึ่ง ผมว่ามันน่าจะแค่ได้ปริมาณในการเพิ่มอ่ะ เออ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้น พ่อค้าขายพั่วเจ็ดหมื่นห้า ความทนทานความแข็งแกร่ง อ่ะ จัดมา พั่วใหม่ พั่วเกือบขั้นสุดท้ายอ่ะ คิดดูแล้วกัน เออ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย ให้ดูก่อน มีอะไรบ้าง โอ้ย แม่งมีร้านด้วยว่ะ มันก็ไม่ใช่ขั้นสุดท้ายละ ถ้าจะมาขนาดเนี้ย เอาว่ะที่นี่มีเด็กด้วย ฉันไม่ชอบประเทศนี้ โอเค ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ย กล่องหาดคืออะไรอ่ะ พ่อค้าขายอะไรอ่ะ ฮะ มีโจรสลัดด้วยเหรอ มีอะไรขายบ้าง อ๋อ เราสามารถขายคนนี้ได้ เสาโทเทมว่ะ ขายอะไรบ้างอะ แต่ฉันไม่รับเงินคุณต้องจ่ายชิ้นส่วนให้ฉัน เศษเสี้ยวดวงดาว โอ้ ตายแล้ว หาจากไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้อ่ะ โอ้ นี่ไง กระทะ แม่งไม่สุดจริงด้วย โอ้ มีต่ออีกยาวเลยนะ ดูที่ขุดดี ทำไมคนนี้เขามีเครื่องหมายบนหัว นักสำรวจที่เหนื่อยล้า สมบัติและทองคำ ไม่มีอะไรจะให้ดู จริงๆแล้วฉันสามารถเจียมไม่มี quest ให้ด้วย โอ้ ถ้าเราจะขุดมรกตเราก็น่าจะฝั่งนี้ป่ะ ขุดได้ปะเนี่ย แม่งเอ้ย พั่วไม่พอ ระดับ บ้าบอที่สุด ผู้อยู่อาศัย นักเคมี น่าจะเป็นบัฟหรือเปล่า บัฟไหม น้ำยาโชคลาภ ห้าหมื่น น้ำยาความจุ น้ำยาโชคลาภมากขึ้น ยี่สิบวิ เหรอ เหรียญ อันนี้คือเหรียญ นี่คือวิ โอเค ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย เนาะ